สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ เมื่อวานฝนฟ้าเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้นะคะฝนเพิ่มขึ้นค่ะ และก็จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวัน พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนัก และอัปเดตหย่อม low และหย่อม เก้าสิบห้า ดับเบิลยู กันค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ถ้าใครยังไม่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดให้นุ้ยด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ก็เนื่องมาจากร่องมรสุมค่ะ พัดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณประเทศลาว และเวียดนามตอนกลางค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ กำลังปานกลางนะคะ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะ จึงขอให้ทุกคนค่ะ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมค่ะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงครามค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ ทะเลก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร เช่นเดียวกันค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ และตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมานะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้นะคะ ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ยโสธร ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคตะวันออก นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ตอนนี้เราก็มาอัปเดตพายุกันนะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำหรือหย่อม low นะคะ ไม่มีชื่อค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนมาทางตะวันตกและเข้าอีสานตอนบนนะคะ ในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กันยาค่ะ และหลังจากเคลื่อนตัวมาทางตะวันตกนะคะ ก็จะเริ่มถูกความกดอากาศสูงที่ลงมาค่ะ ช้อนทำให้เริ่มมีฝนตกหนักได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ แต่เนื่องจากหย่อมลูกนี้ค่ะไม่มีความเสถียรหลายสำนักจึงไม่เฝ้าจับตามองค่ะ แต่ก็ยังมีผลกระทบกับประเทศไทยตอนบนช่วงวันที่ แปดถึงสิบ นะคะ และหย่อม เก้าสิบห้า ดับเบิลยู ค่ะ ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็จะพัฒนาเป็นพายุดีเปรสชันนะคะ ที ดี ยี่สิบสอง ดับเบิลยู ตามที่ เจ ที ดับเบิลยู ซี ให้เส้นทางไว้แล้วนะคะ ขณะนี้ยังอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ เคลื่อนที่ทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆ และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์ในอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ก่อนจะลงทะเลจีนใต้ต่อไปนะคะ พายุลูกนี้จะมีผลกระทบกับไทยช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยาค่ะ ทุกคนรออัปเดตเส้นทางกันค่ะ ส่วนหย่อม เก้าสิบสี่ ดับเบิลยู ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ ก็จะพัฒนาเป็นพายุดีเปรสชัน ที ดี ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู ค่ะ ตามที่ เจ ที ดับเบิลยู ซี ให้เส้นทางแล้วเช่นกันค่ะ และขณะนี้ก็ยังอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ เคลื่อนที่ทางตะวันตกเฉียงเหนืออย่างช้าๆค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนไปทางเกาะไต้หวันต่อไปนะคะ พายุลูกนี้ไม่มีผลกระทบกับบ้านเราค่ะ แต่เนื่องจากมีหย่อม เก้าสิบห้า ดับเบิลยู และ เก้าสิบสี่ ดับเบิลยู เนี่ยอยู่ใกล้กันนะคะ ทุกคนก็จะทราบว่าก็จะเกิดปรากฏการณ์ฟูจิวาระเอฟเฟกต์ค่ะ พายุดึงดูดกัน ซึ่งนุ้ยจะอัปเดตข้อมูลให้กับทุกคนเรื่อยๆค่ะ และผลกระทบกับบ้านเรานะคะ คาดว่าจะเริ่มมีฝนตกเพิ่มขึ้นค่ะ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยานะคะ ก็มาจากหย่อม low ค่ะ ข้อมูลและเส้นทางยังมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ขอให้ทุกคนติดตามอัปเดตเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้นุ้ยต้องไปก่อนนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย